ไม่ค่อยต้องการแล้วคอนเทนต์น่าจะมาเอง ดูเหอะอ่ะ <laughs> งานง่ายๆ <laughs> นี่เรามีสโลฟ้าครับผม โกเบโก้ SK 140 LC Super XM นะครับ รุ่น8นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นไม่ขึ้น ง่ายก็ขึ้น น่านง่ายนี่ เดี๋ยวแมคโครไปเคลียร์ลิงครับผม แป๊บหนึ่งครับ มาลุ้นกันครับ จะขึ้นหรือเปล่า อย่าฟ้าวนะอย่าฟ้าว ใจเย็นใจเย็นก่อน ครับต้องล้วงเอาดินออกครับ เพื่อจะได้ฝาท้ายจะได้ไม่บิดไม่อะไรนะครับ ใจเย็นใจเย็นเย็นก่อน <laughs> เฮ้ยผมคิดว่ารถผมดังอยู่คันเดียวนะไอ้คันนั้นก็ดัง ไม่ใช่รถคันนี้นะ KT 227ผมอะดัง มันไม่รู้ดังอะไรตักนะ ของเขาก็ดังเนาะของเราก็ดัง อ้าวพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไป โอ้โหไม่ขึ้นครับ ติดอะไรนะ เดี๋ยว พอเดี๋ยวคลัตช์หมด <laughs> คลัตช์ไม่ค่อยดีนะรถ ถ้าคลัตช์ดีจะไม่เป็นอย่างนี้นะมันจะฟูดฟูดฟูดไปเลยดินแค่นี้ไม่เอาอยู่ ยกน้ำยกน้ำ โอ้งานใหญ่นะครับเจองานใหญ่นะ ยกน้ำยกน้ำ ยกน้ำ ยกน้ำยกน้ำเอาดินลงก่อน ติดครึ่งกระบะครับ แมคโครเป็นงานต้องแบบนี้ครับ ผมไม่ลงไปแล้วผมร้อน โอ้ พอแล้ว <laughs> เอา ยังไม่หยุดเล่นอีก <laughs> โอ้ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวปั่นดำพัง ยังอีก <laughs> โอ้ย เราก็ไม่อยากพูดอะไรนะครับผมเดี๋ยวหาว่าเรา สอนนะครับ ตามนั้นครับ พอ เอาลงเอาลง ก็ดูดิครับดินขนาดนี้ ถ้าเป็นแมคโครที่แบบไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เขาได้ดันเลยนะแบบไหนแบบนั้นอะ ไม่รู้แต่โอ้โหบิดหมดครับของผมว่าผ่านท้ายใช้แทบใช้ไม่ได้แล้วแต่รถเราไม่ได้วิ่งแล้วอะดีนะ ปีหน้าไม่เอาลงแล้วก็บาเบอร์ คารถไปงั้นแหละไม่วิ่งนะครับไม่เหลือหรอก วิ่งดินอยู่บ้านโน่น หาวิ่งงานชาวบ้านปกติก็ให้เลยเงินแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะ มันก็อยู่ที่ความสะดวกสบายของเราเราไม่พอใจเราก็ไม่วิ่งเราพอใจเราก็วิ่งครับ อ้าว ไม่ได้ โอ้ยนึกว่าไม่ติดซะแล้วลูกพี่เอ้ยไม่ติดในงานใหญ่นะ ต้องไปเอา200มาแล้วถ้าไม่ติด แต่แกไม่เคยขับรถดินมาก่อนนะครับเคยขับรถโม่ ดูขึ้นหรือเปล่านะ เนี่ยคาร์ดเหมือนคาร์ดรถมันยังไงไม่รู้นะ ฟังเสียงแล้วเหมือนคาร์ดไม่ไหวนะ มันแรงอยู่นะไอ้รถ ปกติหนึ่งพิเศษนี่26นี่ก็ต้องอันนี้กันหน่อยนึงครับ ยกแล้วยก ถ้า104เอาไม่ขึ้นนี่ก็ต้องไปเอา200นะ ครับ เอ้า โอ้ขึ้นอยู่ครับโอ้ นี่ประสบการณ์ครับ <laughs> อายุเท่าไหร่40แล้ว40 ฝา50 ฝาแหละ ว่าออกหนึ่งออกไม่ได้นะปกตินี่ ดูดิเหมือนคลัตช์ มันยังไงไม่รู้เวลาแตะเหมือนจะลื่นๆนะ เต็มเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ครับสวัสดีครับ